สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทำเหลี่ยมตีปลากระสูบกัน น้าท่านนี้บอกว่าใช้หางช้อนทำใบสปรินท์ ซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถทำได้ และผมเองก็ไม่เคยทำมาก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนผมใช้เหรียญบาทกับเหรียญ50 สตางค์ และการใช้หางช้อนในการทำใบสปรินท์ก็ไม่ได้ยากเลย เพราะรูปทรงมันโค้งมนอยู่แล้ว ขอบคุณน้าท่านนี้มากเลยที่นำเทคนิคดีๆ มาให้เราได้ลองทำกัน ขั้นตอนต่อไปคือการประกอบส่วนต่างๆ เข้าด้วยกัน จากนั้นนำตัวเบ็ดมาวัดกับใบสปรินท์กะให้พอดี แล้วจากนั้นใช้ลูกปัดกั้นใบสปรินท์เอาไว้นะครับ ให้ตูดใบสปรินท์เนี่ยอยู่ห่างจากปลายเบ็ดนิดนึง จากนั้นใส่สต็อปเปอร์ลงไป ทีนี้เรามาประกอบส่วนที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักกัน เหมือนเดิมครับ ดัดคลิปหนีบกระดาษให้ตรง จากนั้นใส่ลูกปัด ใส่ตะกั่ว แล้วก็ใส่ลูกปัดลูกเล็กๆ ให้มันสีสันสวยงาม แล้วก็เก็บหัวให้เรียบร้อย จากนั้นก็มัดให้เรียบร้อยนะครับ พอทำเสร็จแล้วสวยมากและผมชอบมากเลย ใครที่ยังไม่เคยใช้วิธีนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับ นี่พลิ้วมาก อย่างแจ่ม